ทุกคนณที่นี้นะครับได้ ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากการเสียชีวิตหรือ การตายเล็กๆนะครับ ที่ พวกเราได้หลับไหลกันเมื่อคืนนะครับ ซึ่ง ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่พวกเราได้มาประสบ พบเจอกับ บรรยากาศที่ แสนสบายนะฮะและห้อมล้อมด้วยภูเขาแล้วก็ อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ได้ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มาละหมาดเป็นญะมาอะห์ณที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยเราก็ได้ละหมาดเป็นญะมาอะห์แล้วณที่แห่งนี้นะครับซึ่งก็เหมือนกับว่าเราละหมาดทั้งคืนนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ พวกเราได้มา เจอกัน ได้มาทักทายกันนะครับได้มา พบปะกันแล้วก็จะได้ร่วมกิจกรรมนะครับ อีกสักครู่นะครับ ผมอยากจะย้ำเตือน เรื่องของเจตนาอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะเป็นการย้ำเตือนตอกย้ำพี่น้องเพราะว่าสิ่งนี้นะฮะเป็นหัวใจของ ทุกๆการงานนะครับเป็น สิ่งซึ่งถ้าหากว่าบกพร่องแล้ว การงานนั้นอาจจะ ไม่มีผลเลยหรือสิ่งนี้ถ้าหากว่าบกพร่องอย่างร้ายแรงแล้วอย่างนิดนึงแล้วเนี่ย การงานนั้นเนี่ยผลบุญที่เขาเนี่ยอาจจะได้รับ อย่างมหาศาลหรืออาจจะได้รับ ในที่ที่ควรจะได้เนี่ยอาจจะต้องน้อยลงนะฮะ อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างที่ท่านอุมัร อิบนุคอฏอบนะฮะเคยบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยบอกว่า อินนามัลอะมาลุบินนิยาตวะอินนามัลลิกุลลิอัมริอินมานาวาแท้จริงทุกการงานเนี่ยขึ้นอยู่กับเจตนาและ ทุกๆคนเนี่ยจะได้รับตามที่เขาเนี่ยได้เจตนาไว้นะครับ วันนี้นะฮะพี่น้องหลายคนเนี่ย หรือพวกเราหลายคนหรือน้องๆหลายคนเนี่ยมาละหมาดที่นี่เนี่ย อาจจะด้วยเรื่องของการมีคนปลุกอาจจะด้วยเรื่องของเกรงใจเพื่อนๆอาจจะด้วยเรื่องของ อยากจะมาพบปะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ถ้าหากว่า เรา ไม่ได้มีเจตนาเพื่อมา อิบาดะห์มาเพื่อละหมาดที่นี่เพื่ออัลลอฮ์เนี่ย การงานหรือสิ่งที่เราทำเนี่ย ย่อม สูญหายย่อมสูญเปล่าเราจะได้ตามที่เราได้เจตนาไว้ดัง หะดีษที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะฮะว่าถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจที่ สมมุติว่าการมาค่ายของเรานะฮะเรามาค่ายเพื่อที่ตั้งใจที่จะมาเที่ยว อาจจะเป็น ประเด็นรองนะฮะแต่ แต่การมาค่าย ของเราเนี่ยไม่ได้มีซึ่งความ ตั้งใจอย่างแท้จริงว่าเราจะมาเพื่ออัลลอฮ์เนี่ย การมาค่ายของเราเนี่ยก็ย่อมสูญเปล่านะครับก็อยากจะ เน้นย้ำเรื่องของเจตนานี้นะครับ ว่า ตอนนี้นะครับก่อนเริ่มค่ายเราอาจจะ มีเจตนาอย่างอื่นแต่ตอนนี้เนี่ยขอให้เราปรับความ เจตนาปรับเป้าหมายปรับจุดประสงค์ของเราว่าเราเนี่ย มาที่นี่เพื่ออะไรเรามาทำอะไรแล้วก็ผมเชื่อว่านะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นสัจธรรมแล้วก็เป็นสิ่งที่ จะเป็นผลพลอยได้ของการมีเจตนาที่ถูกต้องของการมีเป้าหมายที่ถูกต้องก็คือการร่วมกิจกรรมการกระทำที่สมบูรณ์การมี พลังมีความพยายามที่จะทำนะครับ ถ้าหากว่า เรา มีเจตนาที่สูงส่ง แน่นอนครับว่าถึงแม้การงานนั้นเนี่ยจะยากถึงแม้ว่าการงานนั้นเนี่ยจะลำบากแต่เราเห็นแล้วว่าจุดมุ่งหมายของเราหรือผลตอบแทนของเจตนาของเรา เนี่ยสมมุติ ไม่สมมุติแหละฮะถ้าหากว่าเจตนาของเราคือสวรรค์ของเรา สวรรค์ของเราที่ไม่มีอีกแล้วซึ่งความสุข เท่าที่แห่งนั้นเนี่ย เราจะมีความ กระตือร้นเราจะมีความ มุ่งหวัง นะครับ ผมจะ ลองให้สังเกตง่ายๆนะฮะ ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเนี่ย การที่เขาจะตื่นเช้าได้เนี่ยมีเพราะเหตุผลอะไรบ้างการที่เขาจะตื่นเช้าท่ามกลางอากาศที่หนาวท่ามกลางที่การหลับอยู่ในผ้าห่มเนี่ยแสนสบายนะครับยิ่งด้วยอากาศแบบนี้นะฮะ ไม่มีเหตุผล ไหนที่จะยิ่งใหญ่จะไม่มีเหตุผลไหนที่จะ สำคัญหรือ เป็นแรงฉุดกระชากเราได้เท่ากับว่าเราเนี่ยต้องการมาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ผมเชื่อว่าแม่ค้าที่ตั้งใจที่จะออกมาขายข้าวเช้าเนี่ยยังมีความกระตือรือร้นยังมีความ ขฉับกระเฉงเนี่ยน้อยกว่าผู้คนที่ต้องตั้งใจที่จะมาอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์อีกนะครับ พี่น้องที่รักครับ ผมมี หะดีษซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าว ไว้ถึงเรื่องของผู้คนสามจำพวกซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้ ได้บอกกับท่านนบีไว้นะฮะเป็นหะดีษกุซีนะฮะซึ่ง คนสามจำพวกนี้เนี่ยเป็นคนซึ่งเขาเนี่ยทำการงานที่ สุดยอดเป็นการงานซึ่งพวกเรา ได้ยินแล้วพวกเรารู้แล้วพวกเราก็ต้องเชื่อว่า จะต้องได้รับสวรรค์ของอัลเลาะห์แต่ ผลตอบแทนของเขาเนี่ยคือความล้มเหลวนะครับซึ่งสามจำพวกนี้ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ยก ให้กับ พวกเราเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็นข้อคิดนะครับซึ่งมีบุคคลแรกกลุ่มแรกนะครับคือ ชาว พี่น้องที่เสียสละ พี่น้องที่เสียชีวิตในหนทางของอัลเลาะห์นะครับพี่น้องที่สู้รบในหนทางของอัลเลาะห์ในวันกิยามะห์นะฮะอัลเลาะห์ได้เรียกพวกเขาเนี่ยเพื่อมาถามว่าทำไมพวกเขาเนี่ย ต่อสู้แล้วก็เสียชีวิต ในหนทางของอัลเลาะห์ ทำไมพวกเขาทำเพื่ออะไรเนี่ยพวกเขาออกไปสงครามเนี่ยแล้วก็พวกเขาตายเพื่ออัลเลาะห์เนี่ยพวกเขาทำอะไร ท่านนบีก็กล่าวต่อว่าพวกเขาก็บอกว่า พวกเขาเนี่ย คือ พวกเขาก็บอกต่อแล้วว่าพวกเขาเนี่ยสู้เพื่ออัลลอฮ์พวกเขาเนี่ยออกรบเพื่อ ศาสนาของพระองค์แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกว่าพวกเจ้าเนี่ยโกหกแต่พวกเจ้าเนี่ยต่อสู้พวกเจ้าเนี่ยสู้รบเนี่ยเพื่อให้ผู้คนเนี่ยชื่นชมว่าพวกเจ้าเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญเพื่อให้ผู้คนเนี่ยชื่นชมว่าพวกท่านเนี่ยคือคนที่ ออกสงครามเพื่ออัลลอฮ์นะครับซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้สั่งให้อัลลอฮ์ก็บอกว่า อัลลอฮ์ก็สั่งให้มาเลาอิกะฮ์เนี่ยคว่ำหน้าเขาเนี่ยแล้วก็ลากเขาเนี่ยลงสู่นรกนะครับอันนี้คือบุคคลกลุ่มแรกและบุคคลกลุ่มที่สองคือผู้ซึ่งเรียนศาสนาของพระองค์ผู้ซึ่งเป็นนักอ่านกุรอาน นะครับซึ่ง เช่นเดียวกันครับเหมือนกับบุคคลกลุ่มแรกครับพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ย ต้องการที่จะแสวงหาความพึงพอพระทัยจากอัลเลาะห์พวกเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเป็น ผู้รับมรดกจากท่านนบีแต่จริงๆแล้วอัลเลาะห์รู้ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของพวกเขาเบื้องหลังของจิตใจเบื้องหลังของการกระทำของพวกเขาคืออะไรอัลเลาะห์ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องการให้ผู้คนชื่นชมว่าพวกเจ้าเนี่ยคือผู้คนผู้ซึ่ง มีความรู้เป็นผู้ซึ่ง อ่านกุรอานไพเราะแต่อัลเลาะห์ก็จับพวกเขาเนี่ย ให้ความหน้า ให้มาเลาอิกะฮ์เนี่ยจับพวกเขาความหน้าและลากเขาลงสู่นรกอีกเช่นกันนะครับและบุคคลกลุ่มสุดท้ายคือบุคคลซึ่ง เป็นผู้ซึ่ง บริจาค ในหนทางของอัลเลาะห์เป็นผู้บริจาคทรัพย์สินอย่างมากมายนะครับ เช่นเดียวกับคนกลุ่มแรกและกลุ่มที่สองซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่มีเจตนาที่ จริงแท้จะต่ออัลเลาะห์พวกเขาก็ได้รับความหายนะเหมือนกับกลุ่มคนทั้งสองนะครับ ที่ผมยก บุคคลสามจำพวกนี้ผมอยากจะให้พวกเราณที่นี้นะครับ เห็นเป็นอุทาหรณ์ว่าถึงแม้ว่าการงานของพวกเขาเนี่ยจะยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่แต่ณที่อัลลอฮ์ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ต้องการทำเพื่อให้เจ้าของการงานที่แท้จริงเนี่ย เจ้าของการงานก็ไม่รับครับ ผมอยากจะตักเตือนและก็พี่น้องอยากเตือนตัวเองและก็พี่น้องไว้ณเท่านี้นะครับสิ่งที่ ถูกต้องสิ่งที่ดีนะครับก็มาจากตัวผมไอ้ตัวก็มาจากอัลลอฮ์นะครับสิ่งที่ไม่ดีก็มาจากตัวผมนะครับ ก็ขออัลลอฮ์ประทานฮิดายะห์และตอฟิกนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัย